กราบสวัสดีแฟนๆโปเกมอนทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้เนี่ยก็อยู่กับเกม Pokemon Shiny Gold Sigma นั่นเองนะครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมจะไปตียิมนั่นเองนะ ซึ่งบอกเลยว่าสิ่งที่เราจะต้องเตรียมไปเนี่ยก็มีเยอะอยู่ เอา Repel ไปแล้วกัน ซื้อ Repel ไปก่อน สักยี่สิบอัน จากนั้นก็ซื้อ Revive ไปสักสิบอัน เออเจ็ดอันพอ แม่งแพงเว้ย เอาอันนี้ไว้ที่หลัง เอ่อ โอเค ใช้นี่ดีกว่า นี่ Antidote เอาไปสักแปดอัน แล้วก็ Awakening เอาไปสัก สิบอัน เออ โอเค เดี๋ยวเราไปซื้อโปเกมอนหน่อยดีกว่านะ โปเกมอนที่ผมจะซื้อเนี่ยก็ มาตรงนี้นะ วิธีการซื้อโปเกมอน ก็นี่กดตรงนี้นั่นเองนะ แล้วก็มาซื้อตรงนี้นะครับผม เอ่ม เดี๋ยวขอเช็คเงินก่อนดิ ห้าร้อย ห้าร้อย สามหมื่น สี่หมื่น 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 น่าจะพอ น่าจะพออยู่ โอเค ผมจะซื้อสองตัวนะ นี่ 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 โอเค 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 สองพันสาม โอเค น่าจะพอแล้วมั้ง ใช่เปล่าวะ เออ ถูกละ พอละ โอเคครับ ตัวที่ผมจะซื้อนะมี อาบา จากนั้นก็อีกตัวหนึ่งเป็น ชาแมนเดอร์ หรือว่าเจ้าตัวลิซดอนนั่นเองนะครับผม หรือว่าความจริงแล้วจะเอาเป็น เอ่อ ไคริวก็ได้นะ เอ่อ เจ้าตัว ฮาคุริวก็ได้นะ แต่ผมจะเอาเป็นชาแมนเดอร์ โอเค ได้มาแล้วสองตัวนะ ใช่เปล่าวะ เราได้ซื้อยังวะ ต้องไปเช็คก่อน วิสดอ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเอาไอ้นี่ไป ไปแลกเปลี่ยนก่อน อาบลาเนี่ย ไปตรงนี้นะ ไปที่เดิมอ่ะ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไปตรงนี้ ไปตรงนี้ ไปที่ร้านค้าเหมือนเดิมอ่ะ นี่ แล้วก็ขึ้นไปชั้นสองแสนสามนี่แหละ ขึ้นไปอีก นี่นี่มาแลกกับคนคนนี้นะ นี่ กดเย็ดไป จากนั้นเลือกตัว อาบลา นี่ ปึ๊กปึ๊กปึ๊บ ปึ้งเราก็จะได้เป็นเช็คเหรอเช็คเหรอ น่าจะเป็นเช็คนะ โอเคแตงขอบคุณ ไป พอเราได้โปเกมอนมาแล้วก็ เราก็เตรียมเลย เตรียมลุย โอ้ยบังบังบัง โอเค ผมจะใช้เอ่อเจ้าตัวนี่ในการลุยนะ ผมจะใช้เจ้าตัว เอ่อ อยู่ไหนวะ โอเค ผมจะใช้วานิโนโกะในการลุยนะ ตัวเดียวเลย ตัวเดียวโดดๆเลย ตัวอื่นไว้ที่หลัง ไว้คิดที่หลังนะตัวอื่น โอเค เอาละไปลุยกันเลย มาคุยกับซินเนีย โอเค คุยเสร็จแล้วก็จัดไป ชุดใหญ่ไปกระปิ๊บ โอ้โห กัด โอ้ ไม่แตกด้วย Super Potion มันใช้ Super Potion กันเลยทีเดียว กัดเข้าไป สองพันสี่ครับ โอเค ไป เนียส เนียสนี่ต้องใช้ โอ้ ผิดท่าแต่ว่าตายอยู่ ถือว่าดี ผู้คุณลิน ต้องรีบฆ่า ไอตัวนี้ต้องรีบฆ่าเลย <laughs> ไม่งั้นเราจะโดนหนักนะ อืม โอเค ไปต่อครับ ตัวเดียวนะ น่าจะไหว น่าจะไหว นี่ไง โอ้ ได้เงินน้อยมาก เจ็ดร้อยเอง โอเค กัด ไม่ตาย ชิบหายแล้ว ถ้ามันไม่ตายอย่างงี้ เราต้องรีบเก็บมัน ต้องรีบเก็บมัน อืม ต้องรีบเก็บมัน ไม่งั้นเราจะซวย กัดรัวๆครับ เออสามเอ็ดแล้ว ถือว่าดีมากนะ ตอนนี้ เอา นี่มันเซอร์ไนท์นี่หว่า โอ้สี่พันว่ะ เดี๋ยวขอฮิวเลือดก่อนนะ เพื่อความปลอดภัย ของชีวิต เราต้องฮิวเลือด ถึงจะลดแค่เปอร์เซ็นต์เดียวก็เถอะ เราต้องฮิวไป อืม ไป ลุย หัวหน้ายิม หัวหน้ายิมคนนี้ชื่อว่า ไวนี่ใช่ป่าวะ วิสนี่เหรอมั้ง โอเค เอ่อ วัตกัน โอ้ เรียบร้อย กูว่าแล้ว โดนแล้วไง โดนแล้วไง โอ้โห เอ่อ X Defense X Attack โอเค พร้อมครับ ผมพร้อมแล้ว ผมพร้อมแล้ว เท่านี้ก็น่าจะพอละ พร้อม พร้อมไฟแล้ว โอเค นี่ไง ล่วงไปดิ มา โอ้ ตัวนี้เหรอ กัด ทีเดียวพอ ไม่ตาย ไม่ตายด้วยนะ มันไม่ตาย เหี้ยแล้ว มันกะจะใช้ท่านี้ใส่ผมแล้วเนี่ย โอ้ มิว มันเติมเลือด โอ้ โอ้ เอาแล้ว เล่นกูแล้ว โอ้ อือกัดมันดิ กัดไม่ได้วะ กัดไม่ได้ใช่ไหม วัตกันแม่งเลย ตายไป ไม่ตายด้วย โอ้โห ยิบอายแล้ว วัตกันอีกที ตายไป เออ ล่วงไปสักที มา ไอ้มิวแทง ไอ้ตัวอึดๆมาแล้ว มันมาแล้วครับคุณผู้ชม โอ้ เอ็กซ์ Special ด้วย มาถึงมึงเปิดของดีเลยเหรอ อืม กัดไป อืม โอ้โห โอ้โห กูติดแล้ว กูติดแล้ว เอาแล้ว มันเอาแล้ว มันเอาแล้วครับ <laughs> มันเอาแล้วครับคุณผู้ชม เออ มันเอาผมแล้ว มันเอาผมแล้ว กัดไป อือ ได้ได้ได้มึงเจอกู นี่ไหนวะ โพชั่น อืม เพิ่มมาทีนิดทีหน่อยก่อน โอ้โห กัด เอือ เอือ โอ้ เดี๋ยวนะ Super Potion ผมอยู่ไหนวะ มีหรือเปล่าเนี่ย ได้ซื้อมาปะวะ โอ้ กูไม่ได้ซื้อมาด้วย ชิบหายแล้วไง โอ้โห ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ชิบหายสุดๆกับตอนนี้แหละ เอาฮิวไปก่อน ฮิวไปรัวๆ เอาหมดแล้วครับผม ซวยแล้วทีนี้ มึงซวยแล้ว ซวยแล้วทีนี้ เออกัดไป กัดไปอีก กัดไป โอ้ มันเอาอีกแล้ว ตายกูตายเออ เออเออตายแล้วเว้ยเออมึงมา โอ้โห เกือบแล้วกู โอ้นิมเฟีย มาดิ นิมเฟียเหรอ นิมเฟียไม่น่ายาก ไม่น่ายาก อืม โอ้โห เชี่ยแล้วโดนแล้วกู โดนท้ายากเข้าไป เออ เก่งก้า มา ชาโดพัน เรียบร้อยครับผม ชนะไปอยู่ ชนะแล้วครับคุณผู้ชม ได้เงินมาหมื่นห้ากันเลยทีเดียว เออ ชนะแล้วครับ โอเคครับ ได้เข็มกัดมาแล้วครับ เด็กคนนี้นะ เริ่มแรกมันจะไม่ให้เข็มกัดเรานะ แหม ทั้งที่แพ้แล้วไม่ยอมให้ซะด้วยนะ อืม เล่นเอากูเกือบแพ้ไอเวน รู้สึกจะได้ ที เอ็ม สามสี่ มาด้วยนะ เป็นท่าแฟรี่ Move Dash Waking อ่ะ จากนั้นนะครับ คุณผู้ชมต้องไปตรงนี้ต่อนะ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย เพื่อที่เราจะได้ไปที่อื่นต่อได้นั่นเองนะ คุณต้องมาที่ เดี๋ยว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 ออกข้างนอกก่อน นี่คุณต้องมาตรงนี้นั่นเองบ้านหลังนี้ แล้วก็มาคุยกับผู้หญิงคนนี้นะ เขาจะให้อ่า เนี่ย อันนี้มานะ Square Bottle อะไรสักอย่างเนี่ย เนี่ยขอเช็คที่มันคืออะไร นี่ เขาจะให้ที่รดน้ำมานั่นเองนะ คุณจำที่ผมพูดได้เปล่าไอ้ ไอ้ที่มันอยู่ข้างบนที่มันเหมือนต้นไม้น่ะ อันนั้นแหละ อืม คือเราต้องเอาไปรดไอ้นั่นแหละ ตรงนี้มีอะไรให้ผมไหมวะ ไม่มีเลย แล้วคนนี้มีอะไรให้ผมไหม คนนี้ก็ไม่มีวะ โถ่เอ้ย ไม่ป๋าเลย อ่ะ โอเค เราก็ภารกิจสำเร็จแล้วนะ เอากูมาพิธี โอเคครับ จากนี้เราจะทำการเอาตัวนี้ออกนั่นเองนะ เอ่อ หมดประโยชน์แล้วนะสำหรับตัวนี้ของเรา เจ้าตัวเนี้ยผมจะเอาออกนะ เอ่อเอากูเอาออกอยู่แล้วนี่หว่า เออ นี่นี่ตัวสุดท้ายนะลูดี้ลูดี้ผมจะเอาออก แล้วเปลี่ยนมาเป็นชาแมนเดอร์นั่นเองนะ ปั๊บ โอเค ก็ครบแล้วนะ อ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ดีกว่านะครับ ก็พบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ คลิปต่อไปผมก็จะไปบวกด้านเมืองต่อไปนั่นเองนะ อ่ะ ปิดคลิปแล้วกันนะครับผม